ถ่ายวิดีโอไว้แล้วขโมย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  พี่ขอร้องขอร้อง ขอร้อง ขอร้องครับ ขอร้อง พี่ ฮัลโหลพี่ตำรวจตำรวจ ตำรวจ ตำรวจมาแล้วพี่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างพี่ พี่ครับขโมยครับ ขโมย นี่นะครับ กล้องมันทำร้ายหมดแล้ว ไม่เหลือแล้ว กล้องผม โจรทำร้าย ถ่ายวิดีโอไว้แล้วขโมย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  พี่ขอร้องขอร้อง ขอร้อง ขอร้องครับ ขอร้อง พี่ ฮัลโหลพี่ตำรวจตำรวจ ตำรวจ ตำรวจมาแล้วพี่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างพี่ พี่ครับขโมยครับ ขโมย ขโมย วู้ อยู่เลยอยู่เลย อยู่เลย อยู่เลย ขโมย ขโมย ประตูก็โดนงัดนะครับ ผมไม่ไหวแล้วพี่ ผมเสียเงินมากพอแล้วผมรู้แล้วรอบนี้ใครขโมยเงิน นี่ครับรอยตีนเขา สีดำ ตอนนี้ ผม ไม่อยากอยู่แล้ว คืนนี้ผมไม่ได้นอนแล้ว ที่นี่มันเกิดขึ้นมาอันนี้ก็รอบที่3แล้วแต่ว่าผมจับไม่ได้แต่รอบนี้คือผมจะได้ขนาดเขาเลยครับ ครั้งแรกก็คือผมหายไปอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทครับผมเพราะว่าผมทำ เงินเก็บมาเนาะแล้วก็ผมก็ใส่ไว้กระเป๋าแล้วก็ ไม่ได้ไปฝากที่ธนาคารเตอร์เพราะมันดึกแล้วเนี่ยผมก็นอน วันทีว่าทำงานเหนื่อยนอนแล้วก็มันไม่รู้ตัวนะครับ แล้วก็ประตูนี้ก็ผมไม่สามารถเปิดมิดชิดได้ทั้งหมดเพราะว่ามันไม่มีลมว่าเดี๋ยวหายใจไม่ออกผมก็เปิดไว้นิดนึงครับไม่ได้ล็อกครับผม แต่มันก็จะ แอบเข้ามาอย่างนี้เรามาขโมยเงิน2รอบแล้วครับรอบที่แล้วหายไป 20,000 แล้วก็รอบที่2ก็ 15,000 รอบนี้ก็จะได้ไปแค่เศษเหรียญที่ผมวางไว้โต๊ะที่เอาไว้ตอนเป็นกำกันขนาดประมาณ1,000 กว่าบาทที่เพิ่งไปแลกมาแล้วก็เป็น20ประมาณ1,000ครับผมเอาแค่นี้ไปครับตอนนี้ ถ้าอยากฝากเตือนอย่างเงี้ยเนาะจริงๆแล้วเงินที่ผมหามาเนี่ยเนาะผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นใครเอาไปก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นแบบนี้ผมนี่ เศร้าแหละเศร้าจริงๆว่าที่เราทำงานแล้วก็เก็บเงินมาขนาดนี้แล้วก็มีคนมาขโมยไปง่ายๆอย่างนี้ แล้วก็มันเคยทำมันถึงกี่รอบแล้วที่นี่ คืออย่าให้มาเจอแบบนี้อีก ไม่ใช่แค่ผมนะครับ ตึกเนี้ยคือเขาเคยโดนกันหมดแล้วข้างตึกนี้ช่างนี้ก็บอกว่าเคยขโมยสายไฟเนี้ยทองแดงทองเหลืองพวกเนี้ยขโมยไปเยอะมากเลยก็เสียหายเยอะมาก
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ